สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะค่ะ อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero ค่ะ วันนี้เข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะ เดี๋ยวจะได้ฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามมาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ฟังก์ชันแรกเลยนะคะ เราจะมีสวิตช์นะคะ สั่งเปิดปิดได้เลยจากตำแหน่งด้านหน้าคนหากเปิดไฟก็มีระบบไฟเดิมของรถค่ะ ติดขึ้นมาที่สวิตช์แบบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลยค่ะ ส่วนที่ด้านหลังนะคะ สามารถสั่งปิดได้จากตำแหน่งสวิตช์ด้านหลังนี้ค่ะ ของเรานะคะ ยังมีในส่วนของตัว safety ความปลอดภัยด้วยค่ะนี่เป็นระบบการหนีบนะคะฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นมาแบบนี้เลย ของเราก็ใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดเดิมค่ะที่ด้านหลังค่ะ ตรงนี้เราไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ แค่บีบแล้วก็ปล่อยมือได้เลย แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทค่ะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยแบบนี้เลย และที่ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ เป็นในส่วนของตัวระบบ kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองตำแหน่งอยู่ฝั่งนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ของเราแม่นยำมากๆเลย สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถ Mitsubishi Pajero ค่ะ สนใจติดตั้งนะคะ เป็นในส่วนของระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าเตะแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะแต่ขออนุญาตปิดให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ